เปลี่ยนทุกวันให้เป็นวันฟิต จักรยานออกกำลังกาย Spinning Bike ปรับได้ตามสไตล์ของคุณครับ แข็งแรงและทนทาน เรามาเปลี่ยนบ้านของคุณให้เป็นกลายเป็นฟิตเนสส่วนตัวได้ง่าย ๆนะครับ กับจักรยานออกกำลังกาย Spinning Bike ที่มาพร้อมกับฟังก์ชันล้ำสุดที่จะทำให้การออกกำลังกายของคุณไม่น่าเบื่ออีกต่อไปครับผม มาดูคุณสมบัติเด่นกันนะครับ ประการแรกก็คือจอ แอล ซี ดี แสดงผลชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นจำนวนครั้งหรือความเร็ว คุณก็สามารถติดตามทุกความเคลื่อนไหวได้ในพริบตาครับผม ต่อมาก็คือล้อเหล็กกล้า หก กิโลกรัมนะครับ ทนทานปั่นนุ่มนวลและเงียบไม่รบกวนคนรอบข้างแน่นอนนะครับ และต่อมาก็คือที่จับฟองน้ำและบันไดปั่นกันลื่นนะครับ ช่วยเพิ่มความปลอดภัยและความสบายในการออกกำลังกายของท่านนะฮะ ต่อมาก็คือการปรับระดับได้หลากหลายระดับนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเบาะนั่งหรือที่จับให้คุณปรับตามความถนัดได้อย่างง่ายดายทีเดียวนะครับ เรามาดูโครงสร้างการออกแบบนะครับ การออกแบบสามเหลี่ยมสุดแข็งแรงนะครับ รองรับน้ำหนักได้ถึง หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลกรัม และยังสามารถเคลื่อนย้ายได้ง่ายด้วยล้อในตัวนะครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นนักปั่นมืออาชีพหรือมือใหม่นะครับ จักรยาน Spinning Bike รุ่นนี้นะครับ จะทำให้คุณได้สัมผัสกับประสบประสบการณ์การออกกำลังกายที่ไม่เหมือนใคร พร้อมเป็นเจ้าของสุขภาพที่ดีได้แล้วนะครับ วันนี้ครับ กดสั่งซื้อสินค้าตามลิงก์ที่ได้แนบมาพร้อมนี้ครับ